ส่วนเรื่องนี้คุณผู้ชมทำชาวเน็ตเสียงแตกนะครับหลังมีเด็กนักเรียนป.6 ถูกผอ.โรงเรียนแจ้งความจับนะครับเพราะว่าเตะบอลไปโดนกล้องวงจรปิดจนเสียหายครับ เพจสายไหมต้องรอดโพสต์ภาพหมายเรียกผู้ต้องหานะครับแต่ผู้ต้องหาเนี่ยเป็นเด็กนักเรียนชั้นป.6 เท่านั้น
ค่ะ
2คนครับที่โรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดกำแพงเพชรแล้วคนที่แจ้งจับเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนผอ.โรงเรียนเองสาเหตุเพราะว่าเด็ก2คนนี้เล่นฟุตบอลแล้วก็เตะไปโดนกล้องวงจรปิดในโรงเรียนจนเสียหาย แต่ดูจากภาพกล้องวงจรปิดเหมือนเอาลูกวอลเลย์บอลไหมมาเตะเป็นบอลนะฮะแล้วมันไปโดนกล้องอ่ะจนเสียหายเด็กเขากลัวความผิดครับก็เลยตัดสายไฟจนขาดคือมีการแบบเดินผ่านกล้องเนี่ยปิดหน้านะปิดหน้าปิดตาพยายามไม่ให้เห็นว่าเป็นใครเดินอ้อมกล้องมา
อืม ใช่ค่ะ
ตัดสายไฟของกล้องอ่ะ
ค่ะ
จนมันเสียหายโรงเรียนก็เลยเก็บค่าซ่อมไป 3,300 บาท
อืม
บอกให้เด็ก2คนช่วยกันจ่ายคนละ 1,650 บาท แต่น้องมะพร้าวนะครับครอบครัวยากจนไม่มีเงินจ่ายก็เลยถูกดำเนินคดีเรื่องนี้กลายเป็นข้อถกเถียงในโลกออนไลน์ครับว่ามันถูกต้องหรือไม่ผอ.ทำเกินไปไหมแต่อีกส่วนก็บอกว่าเรื่องมันมีมากกว่านั้นหรือเปล่า
อา
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปเจอกับผอ.โรงเรียนที่เกิดเหตุนะครับทางผอ.ให้เหตุผลว่าที่ดำเนินคดีกับเด็ก2คนเพื่อให้เป็นเยี่ยงอย่างเท่านั้น
ค่ะ
เพราะว่าเด็กอีกคนนึงที่ไม่ใช่น้องมะพร้าวเนี่ย มีวีรกรรมหลายอย่างเลยครับทั้งขโมยของและทำลายกลอนประตูไปฟังเสียงผอ.ครับ
พฤติกรรมที่ ก้าวร้าวหน่อยนะครับ แล้วก็จะพาพวกไป ทำพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ข้างนอกนะครับ
อืม
ไม่ใช่เฉพาะแต่เพียงในโรงเรียนนะก็ข้างนอกก็มี
อืมเนาะ
มีไปตัดสายไฟที่ศูนย์เด็กเล็กด้วยไปพากันไปงัดตู้บริจาคอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ ครับ
อืม
คือเป็นเรื่องของในตำบลไปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่พฤติกรรมเขาแบบทำซ้ำๆนะครับ
เท่ากับว่าน้องมะพร้าวก็อยู่ในกลุ่มด้วย
อ่า ใช่ครับ
ด้านนักสังคมสงเคราะห์บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดกำแพงเพชรได้เข้าพบผอ.ผู้นำท้องถิ่นรวมถึงผู้ปกครองของน้องมะพร้าวนะครับท้ายที่สุดทางฝั่งผู้ปกครองน้องมะพร้าวเนี่ยยอมที่จะจ่ายค่าเสียหาย 1,650 บาทให้ขณะที่ทางโรงเรียนก็ไปถอนแจ้งความทันทีนะครับ
ค่ะ